ดีคอเจนอยากให้ทุกคนอิ่มท้องแจกข้าวกล่อง 400 กล่องพร้อมน้ำดื่มกับโครงการชีวิตดีมีสุขและครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 2 ที่สดชื่นสถานใต้สะพานพระปิ่นเกล้าเป็นจุดบริการครบวงจรสำหรับผู้ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะเพื่อให้ชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและวันนี้ดีคอเจนมีภารกิจสำคัญอยากให้ทุกคนได้ทานของอร่อยแล้วก็อิ่มท้องโดยผู้ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมภายในงานได้เลยเรามีจุดลงทะเบียนครับสำหรับผู้ใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะหลังจากลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้ร่วมงานสามารถไปรับเครื่องดื่ม Slurpee เพิ่มความสดชื่นได้เลยและสุดท้ายเรามีการแจกอาหารซึ่งเป็นเมนูเด็ดเมนูพริกแกงไก่หน่อไม้กับปีกไก่ทอดและน้ำดื่มจำนวนกว่า 400 ชุดให้ทุกคนได้อิ่มท้องอร่อยและมีรอยยิ้มไปกับดีคอเจนนั่นเอง
อร่อยมากเลยครับ
อาหารอร่อยครับหน่อไม้ไก่ชอบทานไก่อยู่แล้วด้วยครับ ชอบทั้งสองอย่างเลยถูกใจอยู่ครับ
ไก่ทอดพอดีพอดีกรอบหน่อไม้ชั้นหนึ่งเลยอ่ะ
บริษัทดีคอเจนจำกัดกับโครงการชีวิตดีมีสุขห่วงใยและใส่ใจให้ความสำคัญกับผู้คนในสังคมไทย
ขอบคุณนะคะ ท่านผู้บริหารดีคอเจนนะคะ ที่วันนี้มามอบยาที่จะช่วยบรรเทาเวลาอาการเจ็บป่วยเป็นไข้เป็นหวัดของกลุ่มพี่น้องคนไร้บ้าน
ชีวิตดีมีสุขครับ ชีวิตดีมีสุขครับ เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากใจที่ดี แม้อากาศจะเปลี่ยนแปลงแต่ความตั้งใจในการทำความดีของดีคอเจนไม่เคยเปลี่ยน